อง นักเรียนนักเรียนเองอ่ะเป็นคนเริ่มเล่นก่อน ก็คือครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองนะเล่นสองครั้ง ก็ถ้าใครอ่ะเล่นได้แล้วเราก็จะมาวิเคราะห์ปัญหากันต่อ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง พอเราเล่นแล้วใช่ไหมเราจะเราจะรู้รู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเกม โอ เอ็กซ์ นี้บ้าง ในการเล่นเกม โอ เอ็กซ์ อ่ะข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวครูครูบอกเป็นข้อดีกว่า ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ในการเล่นเกม โอ เอ็กซ์ ฝ่ายที่เล่นก่อนหรือหลังจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบอย่างไร อันนี้ พอมองเห็นหรือยังว่ามันได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไร อ่าใครเริ่มก่อนหรือใครเริ่มหลังใครเป็นคนได้เปรียบมากกว่ากัน ถ้าเราเล่นจริงๆเอาเกมนี้ไปเล่น เราจะรู้นะครับว่าฝ่ายเริ่มก่อนหรือฝ่ายเริ่มทีหลังเนี่ยได้เปรียบ อ่า ข้อที่ หนึ่งจุดสอง ในการเล่นเกม โอ เอ็กซ์ เป็นไปได้หรือไม่ที่เขียนเต็มทุกช่องแล้วยังไม่มีผู้ชนะเลย เป็นไปได้หรือเปล่า ถ้าเราเล่นจริงๆนะ อันนี้ครูครูบอกให้เลยก็คือมันมีเสมอ ก็คือไม่มีผู้ชนะใช่ไหม มันก็เป็นเป็นไปได้นะ เออ ไม่จำเป็นว่าเออต้องชนะทุกตา เราต้องเขียนกระดานเล่นใหม่ตลอดอะสองกระดานนี่ไม่พอหรอก อ่า ใช่ปะ แล้วทีนี้ข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ เกม โอ เอ็กซ์ สามารถเพิ่มช่องได้หรือไม่ และจะเพิ่มอย่างไร อ่า สมมุติเราเล่น สามคูณสาม นี้ใช่ไหม เราเล่นกับเพื่อนหรือเล่นกับผู้ปกครองแป๊บเดียว เฮ้ย ได้รู้ผลแพ้ชนะแล้ว แล้วก็บางทีก็ไม่ชนะกัน เขียนกระดานใหม่ขึ้นมาเต็มกระดาษเลย อย่างเงี้ย เราอยากเล่นทีเดียวเลย เล่นยาวๆเลย ให้ชนะเราสามารถเพิ่มได้หรือเปล่า อ่า อันนี้ อันนี้จะยากขึ้นหน่อย คือให้เราลองคิดดู เราลองเขียนดู เขียนแล้วก็เล่นกันไปดูว่ามันสามารถเพิ่มช่องตารางได้กี่ช่อง จาก สามคูณสาม เป็น สี่คูณสี่ ไหม เป็น ห้าคูณห้า ไหม หรือไปเรื่อยๆได้ แล้วมันจะเพิ่มอย่างไร อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คืองานครั้งที่ก่อน เอ้ย ครั้งก่อนนะครับ ต่อมาในข้อที่สองนะครับ ให้นักเรียนวาดภาพเกมที่ชอบเล่นมากที่สุด เนี่ยก็คือวาดลงตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็อธิบายว่าเกมนี้มีประโยชน์อย่างไร เพราะเหตุใดจึงควรสนับสนุนให้เด็กเล่นเกมนี้บ้าง และนักเรียนมีปัญหาในการเล่นเกมกับผู้ปกครองบ้างหรือไม่ เพราะเหตุใด อ่า อันนี้ลองเขียนมาเกมที่เรามา อ่า เกมที่เราชอบเล่นมากที่สุดเราวาดลงไป วาดตัวละครก็ได้ หรือวาดโลโก้เกมก็ได้ ใครวาดสวยระบายสีมาอย่างสวยงามเลยยิ่งดีนะครับ แล้วก็อธิบายว่าเกมที่เราชอบเล่นเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร และควรสนับสนุนให้เราเล่นเกม อ่า เล่นเกมเนี้ย เล่นเกมนี้บ้างอะไรแบบนี้ บางเกมนะครับก็จะมีภาษาให้เราเรียนรู้ บางเกมก็จะฝึกให้เราคิดคำนวณอะไรต่างๆเราก็บอกเหตุผลและประโยชน์ของมันให้ผู้ปกครองได้รู้นะครับ แล้วก็นักเรียนมีปัญหาในการเล่นเกมกับผู้ปกครองบ้างหรือไม่ก็คือถ้าเราเล่นเกมอยู่ที่บ้านจนโดนพ่อแม่ว่าพ่อแม่ด่า เราก็เขียนมาว่ามีปัญหาหรือไม่ ปัญหาคืออะไรเช่นเรามัวแต่เล่นเกมอย่างเดียวเลยไม่สนทำการบ้านไม่สน งานบ้านที่ผู้ปกครองใช้ทำอันนี้ก็ไม่ ก็ไม่ใช่นะครับอันนี้คือไม่ใช่นิสัยของเด็กดีเลย <laughs> ถ้าเราจะเล่นเกมเราไม่อยากโดนว่าเราอยาก อ่ะเราชอบเกมจริงๆเราต้องทำงาน ที่อยู่ในชีวิตประจำอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอ่ะ ให้มัน ให้มันเสร็จซะก่อนแล้วเราค่อยมาเล่นเกมบางคนเล่นเกมอย่างเดียวเลย ไม่ทำงานบ้านไม่ทำการบ้านอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับนักเรียนเราต้องแบ่งเวลาเล่นเกม อธิบายให้ผู้ปกครองเข้าใจว่าเกมที่เราเล่นเพราะอะไร อ่ามีประโยชน์อย่างไรแล้วก็แบ่งเวลาเล่นเกมจะได้ไม่โดนผู้ปกครองว่านะครับอันนี้ก็เขียนมานะครับแล้วก็วาดรูปมาด้วยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นใบงานของสัปดาห์นี้นะครับใบงานของสัปดาห์นี้ที่เราเรียนกันไปก็จะเป็นใบงานที่สี่นะครับเป็นกิจกรรมลูกบาศก์นะครับก็ให้นักเรียนระบายสีรูปภาพตามคลิปวิดีโอหรือตามหนังสือแล้วตอบคำถามเนื่องจากเอกสารที่ครูแจกไปอ่ะเป็นขาวดำก็คือ รูปลูกบาศก์รูปแรกรูปที่หนึ่งเนี่ยให้ระบายเป็นสีแดงตามนี้เลยตามคลิปวิดีโอเลยนะครับแล้วก็ รูปที่สองเป็นสีเหลือง รูปที่สามเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน รูปที่สี่เป็นสีเขียวนะครับและเราก็มาตอบคำถาม อ่าด้านล่างนะ ก็ข้อที่หนึ่งนะครับอ่ะให้นักเรียนดู ให้นักเรียนเขียน อ่ะอันนี้ครูโสน่าจะพิมพ์ผิดมานะครับ ก็คือให้นักเรียนเรียงลูกบาศก์สี่ลูก สี่ลูกเนี่ย มันจะได้ทั้งหมดกี่แบบ อ่าให้นักเรียนนำลูกบาศก์สี่ลูกเนี่ย มาเรียง กัน มันจะได้กี่แบบ อ่า สงสัยว่ามันทำยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวครูลองทำให้ดู อ่านี่คือลูกบาศก์สี่ลูกที่เรามี แล้วก็สีสีนะครับ ทีนี้เราจะมาลองเรียนดูว่า มันจะได้กี่แบบ นะเอาสีแดงมาก่อนเลย สีแดงตอนแรกมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวครูก๊อปก๊อปดีกว่า ปึ๊บ ไปสีแดงเอามาไว้ตรงนี้ อ่า พยายามอย่าให้มันเหมือนกันนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่ พี่ เอ่อเดี๋ยวเหมือนเหมือนอึ๊บ เรียงอย่างนี้อย่าให้เหมือนอย่าให้เหมือนกันนะครับ แล้วมาดูว่ามันจะได้กี่แบบ ซึ่งถ้าเราทำอย่างนี้ มันนานมากกว่าเราจะรู้ว่ามันมีกี่แบบ เราต้องเรียงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เรียงจนแบบไม่รู้ว่ามันเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือยังไงเราอาจจะงงได้ ทีนี้ครูมีสูตรสูตรหนึ่ง อ่า มีสูตรให้เราทำจะไปในทางคณิตศาสตร์หน่อยๆ ไม่หน่อยแหละ สักสักมากเลย <laughs> ก็คือให้เรานำลูกบาศก์ลงมาเรียงใช่ไหม อันดับแรก เอาลูกบาศก์ลงมาเรียง เอาลงมาเรียงไว้ข้างล่าง ตอนแรกเอาเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวครูเขียนให้ อืม อ่ะ เราจะเขียนไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกัน สีเขียว ตัวหนังสืออาจจะสี ตัวหนังสือสีขาวแล้วกัน โอเคครับ อ่ะ ตัวหนังสือสีขาว อ่ะ โอเค ตรงนี้จะเป็นกระดานให้เรานะ ทีนี้เราให้นับลูกบาศก์สี่สี เรามีกี่ กี่อันนะ สี่อันใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ เราเขียนลงไปเลยว่า สี่ อ่ะ คูณ เรามีอยู่สี่ตัวใช่ไหมคูณ ทีนี้ เดี๋ยวเว้นให้หน่อย อ่า ทีนี้เราเอาลูกบาศก์ลงมาเรียงใช่ไหม เพื่อไม่ให้ซ้ำกัน เราเอาเอาลงมาไว้อีกบรรทัดหนึ่งดีกว่า เป็น อ่า เป็นแถวใหม่อย่างเงี้ย ทีนี้แถวแรกของเราแบบแรกเหลือกี่อัน เหลือกี่อันนะ หนึ่ง สอง สาม สามอันใช่ไหม เราก็พิมพ์สามลงไป หรือเขียนสามลงไปแล้วก็คูณ คูณไปอีก ทีนี้เราเอาสีอื่นลงมา อาจจะเริ่มจากสีไหนก็ได้นะ เราสีอื่นลงมา ปึ๊บ สีเหลืองอาจจะ เออ สีเหลืองอยู่ที่เดิม อ่ะ เราไม่อยากให้มันเหมือนกันไง ไม่อยากให้มันเหมือนกัน เราก็เอาสีอื่นลงมา ปึ๊บ ทีนี้ข้างบนเหลือเท่าไหร่ เหลือสอง เราก็พิมพ์สองลงไป หรือเขียนสองลงไป ทำไม x ตัวนี้ตัวใหญ่จัง อ่ะ พิมพ์สองลงไป แล้วก็คูณ ทีนี้เอาสีอะไรลงมา เพื่อไม่ให้มันซ้ำกัน เอาสีเหลืองลงมา อ่า เราจะเอาสีอะไรลงมาก็ได้นะ คือย้ายบรรทัดลงมาให้เรารู้จำนวนว่าข้างบนบรรทัดข้างบนเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ข้างล่างมีจำนวนเท่าไหร่ เราจะได้รู้นะครับ ก็คือทีนี้ข้างบนเหลือหนึ่งใช่ไหมเราก็เขียนลงไปเลยหนึ่งทีนี้เราก็จะได้สูตรแล้ว อ่า เราก็จะได้สูตรมาว่า ไอ้ที่เราจะเรียงลูกบาศก์สี่ลูกเนี่ย ไม่ให้มันซ้ำกันเลยเนี่ย มันจะเรียงได้ได้กี่แบบ อ่าทีนี้เราลองมาคูณดิใครคูณเลขเป็น ลองคูณแบบที่อ่าช่วงแรกๆที่ครูโสสอนคูณเป็นกลุ่มใช่ไหมเราก็เอา เดี๋ยวครู ทำให้มันตัวใหญ่ๆเลยดีกว่า อ่านี่ ปึ๊บ ย้ายมานี่มาเรามาหาคำตอบกัน อันนี้ก็คือยกตัวอย่างหนึ่งคำถามให้เลยนะเนี่ย ถ้าตั้งใจฟังเราจะได้คำตอบจากตรงนี้ไปนะครับ อ่ะ เราคูณไปเลยกรุ๊ปกรุ๊ปแรกคูณเป็นกรุ๊ปใช่ไหมคูณเป็นกลุ่มก็คือมันมีหลายตัวใช่ไหมเราจะมาคูณทีละสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งมันเสียเวลา เราคูณไปทีละกลุ่ม เราเอาสี่มาคูณสามได้เท่าไหร่ มีใครรู้ไหมสี่ สามได้เท่าไหร่สี่ สามได้เท่าไหร่เดี๋ยวครูทำตารางอีกตารางหนึ่งปึ๊บ อ่ะ สี่ สามได้ สิบสองใช่ไหม สี่ สามเท่ากับสิบสองเราคูณไว้เลยเพราะว่า ตรงนี้ตรงนี้เรายังมีสัญลักษณ์คูณอยู่ใช่ไหม เราจะมาคูณกันตรงนี้ก่อนตัวนี้เราก็เลยยกมาไว้ตรงนี้อ่า เป็นคูณเดี๋ยวครูขอทำตัวใหญ่ๆให้ดูก่อน อึ๊บอึ๊บอึ๊บใหญ่ขึ้นอ่าทีนี้เราได้คำตอบจากตรงนี้แล้ว กับสัญลักษณ์คูณตรงนี้เราเอามาไว้ตรงนี้แล้ว ลบไปลบไปเลยก็ได้ อ่าทีนี้เหลือสองคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่งได้เท่าไหร่สอง หนึ่งเป็นสอง เราก็ได้คำ อ่ะเราก็ได้อีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือจำนวนสอง ทีนี้มันจะเท่ากับเท่าไหร่ สิบสองคูณสองได้เท่าไหร่ นักเรียนลองคูณดู ลองท่องแม่สูตรคูณแม่สองถึงสิบสองหรือ สิบแม่สูตรคูณสิบสองคูณสองมันได้เท่าไหร่นักเรียนก็ตอบลงไปในข้อที่หนึ่งได้เลยอันนี้คือครูไกด์บอกแล้วนะ คือจะได้คำตอบอยู่แล้วให้นักเรียนลองคิดและลองหาวิธีดูว่า อ่ะมันได้คำตอบเท่าไหร่ ทีนี้ข้ออื่นๆ ข้ออื่นๆก็ อย่างเช่นลูกบาศก์มีอยู่สามลูกเราจะเรียงกันกี่แบบทำเหมือนกันเลยครับมีห้าลูก เรียงกี่แบบ อ่าเราจะเรียงได้กี่แบบอันนี้น่าจะเขียนผิดนะครับครูโสน่าจะพิมพ์ผิดมานะครับก็ก็คือเรียงนั่นแหละคือให้เราเรียงห้าลูกได้กี่แบบเราก็ทำตามสูตรนั้นเลยส่วนข้อสองทีนี้ ข้อที่สองจะจะยากหน่อยก็คือลูกบาศก์สีแดง หรือสีเหลืองอ่ะต้องอยู่ติดกันเสมอจะเรียงได้กี่แบบ อันนี้ ครูใบ้ให้ละกันก็คือ จากคำตอบแรกเราได้เท่าไหร่ คำตอบข้อนี้มันจะได้ครึ่งหนึ่งมันจะเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเพราะสองสีนี้ต้องติดกันตลอดใช่ไหม จากที่มันได้เรียงเต็มๆแยกกันทีนี้มันก็เหลือครึ่งหนึ่งเพราะว่าต้องติดกันครึ่งหนึ่ง อ่า เออเพราะว่ามันติดกันครึ่งหนึ่งนั่นแหละอ่ายังไงก็ลองทำดู ส่วน ข้อที่สองข้อสองใหญ่อ่าข้อสองใหญ่ดีกว่า ข้อที่สองเนี่ยคือสุดท้ายเนี่ย ให้เราจดบันทึกขั้นตอนการแก้ปัญหา อ่าห้าขั้นตอนที่ที่ครูเคยสอนไปใช่ไหมมีมีอะไรบ้าง เริ่มแรกเราเราเจอปัญหา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูทวนให้อ่ะเริ่มแรกเราเจอปัญหาใช่ไหมเราทำยังไง เราก็ หาโจทย์ปัญหาให้เจอว่าต้องการอะไรอ่าระบุปัญหา แล้วก็ข้อที่สองขั้นตอนที่สองก็คือรวบรวมข้อมูลเราทราบอะไรมาบ้างอ่าก็คือการรวบรวมข้อมูล ข้อที่สามวางแผนการแก้ปัญหาเราจะแก้ปัญหาอย่างไรเราวางแผนยังไง ข้อที่สี่นะครับ ขั้นตอนที่สี่อ่าข้อที่สี่หรือขั้นตอนที่สี่นี่แหละแก้ปัญหา เราทดลองแก้ปัญหายังไงเหมือนที่ครูพาทำเหมือนที่ครูพาทำเมื่อกี้ ทำยังไง เราเอาลูกบาศก์มาเรียงก่อนใช่ไหมทีนี้โอ้โหมันเรียงยากเหลือเกินเราก็หาวิธีอื่นเพิ่มเติมซึ่งเราได้สูตรคำนวณ มาแล้วเราก็ แก้ปัญหาแล้วเราก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่ห้า คือทดสอบและประเมินผลว่าสิ่งที่เราหามานั่นมันได้หรือเปล่ามันได้คำตอบตรงกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ให้เขียนมานะครับเขียนมาให้ครบนะครับ ยังไงถ้าไม่เข้าใจ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมาเราจะมา อ่าบอกคำตอบ กันว่าเอ้ยมันตอบยังไง เดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้ดูว่าเอ้ย ข้อนี้ข้อนี้มันตอบยังไงใครใครตอบเหมือนครูบ้างอ่า ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ตั้งใจทำกันด้วยเด้อ